สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาสอนเรื่องของความคล้ายกันนะคะ บทนิยามของความความคล้ายก็คือ รูปสามเหลี่ยมสองรูปคล้ายกันก็ต่อเมื่อรูปสามเหลี่ยมสองรูปนั้นมีขนาดของมุมเท่ากันเป็นคู่คู่สามคู่ ตัวอย่างของความคล้ายนะคะ รูปสามเหลี่ยม G O G O D และสามเหลี่ยม C A T มีมุม D และมุม A เท่ากันเป็นคู่แรกค่ะ เนื่องจากโจทย์กำหนดมาให้ และมุม G O D เท่ากับมุม C T A เนื่องจากโจทย์กำหนดให้ค่ะ มุม D G O เท่ากับมุม A C T โจทย์กำหนดมาให้ค่ะ และเมื่อย้อนกลับไปดูที่บทนิยาม ได้บอกไว้ว่ารูปสามเหลี่ยมสองรูปคล้ายกันก็ต่อเมื่อรูปสามเหลี่ยมสองรูปนั้นมีขนาดของมุมเท่ากันเป็นคู่คู่สามคู่ เราก็ตามหามุมที่เท่ากันทั้งทั้งสามคู่ได้แล้ว จึงสามารถสรุปได้ว่าสามเหลี่ยม D O G คล้ายกับสามสามเหลี่ยม A T C นี่ก็เป็นตัวอย่างของความคล้ายนะคะ ขอบคุณมากค่ะ